สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
วันนี้ตามมา
เล่นตักปลาใช่ไหมครับนี่ยังไงล่ะปลาของเรา
เล่นกับปลา เอาเอาสไลด์ตอนสไลด์
เอาปลาก่อนทีละอย่างครับ อ่ะ
สไลด์ตอน
เอาสาหร่ายด้วยคุณแม่สาหร่ายให้ มีหลายรูปแบบมากเลยนะวันนี้
เอาสไลด์อย่างนี้ก่อน
นี่สาหร่ายของเจ้านาย นี่สาหร่ายแบบนี้ แม่ปล่อยแล้วนะ จ๋อม
ได้แล้ว
ไปแล้ว อ่ะดำน้ำด้วย ดำน้ำด้วย ปล่อยปลาด้วย ปล่อยปลาด้วย อ่า
โอ้เย่
Very good.
เหมือน
โอเค ตักมาอีกครับหมดเดี๋ยวสไลด์อีกอันนึง เดี๋ยวสไลด์อีกอันนึง ได้ไหม ได้ไหม ดำน้ำด้วยสิลูก ดำไป ปลาจมไปแล้ว ปลาจมไปแล้ว ดำไปเก็บปลาหน่อย เก็บมาให้หมดสามตัวนะทีนี้ มาแล้วครับ อ่ะดำลง ดำลงไป <laughs> ตัวหนึ่งครับ อยู่นู้นครับฝั่งนู้น
วันนี้
ได้แล้ว เก่งมาก เดี๋ยวคุณแม่เอาอันนี้มั่ง ต่อไปนะคะ เป็นแท่งห่วงกลมๆแบบนี้ นี่ เดี๋ยวคุณแม่โยน ให้ใครโยน
เรียบแล้ว
อานาโยนเองโยนไปหลายที่ลูก ไปไกลกันหน่อยสิ แท่งนี้มันจะจมไปใต้น้ำนะคะ เวลาเราเล่นที่สระว่ายน้ำมันจะลึกกว่านี้ อ๋อ โอ้โห โยนไปที่เดียวกันเลยลูก อ่ะ one two three go
เมน่ะตอนนู้น
เหม็นควันรถเฉยๆค่ะลูก อ่ะ ดำลงไปเก็บไม้หนึ่งสองสามโอ้โห เปียกหมดเลย อ่ะ เปียกหมดแล้วลูก ได้สี่อันเลยใช่ไหมคะ ไหนบอกสี อันนี้สีอะไรคะลูก
สีห้า
สีอะไรคะ
สีห้า
อันนี้สี what color
สีสี
สี red อันนี้ล่ะ what color
blue
blue อันนี้นะคะ what color
yellow
yellow what color
green
yes very good นับด้วย
yellow
one
two three
two
yellow
อ่า
two blue
three blue four
Yellow matter.
Four red
Four matter.
red circle เจ้านายต้องว่ายฝั่งนู้นมาเพราะว่าจะได้ไม่เปียกค่ะ ไปว่ายฝั่งนู้นก็มา ไปว่ายฝั่งนู้นมา ไปดำฝั่งนู้น อ่ะ อันนี้ด้วยค่ะ คุณแม่มีมาอีกแล้ว เป็นแท่งๆนะคะ ทีนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวแท่งนี้ ตัวแท่งนี้นะคะ ก็จะมีคะแนนบอก เห็นไหม ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ แล้วก็สิบ อ่ะ เดี๋ยวแล้วนะ
ได้แล้ว
โอเค ใส่นี่มาเลย
ได้สี่อัน
ใส่เพิ่ม ใส่นี้ก็ได้ค่ะ ใหญ่ดีลูกอันเนี้ย <laughs> อ่าจับเวลา หนึ่ง สอง สาม มาหลายอันหน่อย
อันเดียว ไป เอาชัดฉันต่อ
แป๊บนึงนะคะไปรษณีย์มา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อนะ ว้าว จ้าเอ๋ ดำน้ำนับหนึ่งสองสามดำน้ำเอาแล้ว one two three go อ่ะไปเก็บของมา เก็บมาเลย นับด้วยครับกี่อันแล้ว สอง สองอันแล้ว สองแล้วลูก ไปเก็บมาต่อเลย สองอันแล้ว อ่ะนับด้วยครับ
ดูโทรศัพท์
สามสี่ห้าเป็นห้าอันแล้ว หกนับด้วยครับ หกอันแล้วลูก นับด้วยเดี๋ยวก่อนหกแล้ว
ถ้าเขา
ทีละอันครับ อ้าว นับไม่ทันเลยลูกใส่มาหมดแล้วอะไม่เป็นไรครับไปเก็บมาใหม่
อืม
ขออีกครับ ยังไม่หมดเลยเหรอปลาตัวหนึ่ง yellow fish what color
เยี่ยว
นู่น yellow อยู่นู่นเอา yellow fish มาให้คุณแม่ก่อน yellow fish อะ
เบอร์
ไปใหม่อะลูก
ข้ามือ
ฝากคุณแม่ก่อน โอเค
แม่ไป
<laughs> เข้ามานี้เหรอ <laughs> โอเคครับอันนี้ตักบ้างไหมเอาที่ตักบ้างไหมลูก เอามาอีกรอบนึง โอเค ได้ยังคะลูก
สลับ
แว่นมันเริ่มเป็นฝ้าๆแล้วแม่ว่าพอก่อนไหม เอาเอาแว่นออกก่อนไหมเอาแว่นมาล้างก่อน แว่นมันเป็นฝ้าแล้ว
ได้หมดแล้ว
ได้แล้วมาเลย เลิกแล้วนะคะแต่ต้องเก็บของเล่นกันก่อน โอเค แท่งๆครับแท่งๆ แท่งๆมีทั้งหมดเหลืออีกสี่อัน ใส่มาเลย
เวจู
ใส่มาเลยลูก
เวจู เวจู
อ้าว
เวจู เวจู เวจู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  เวจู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  เวจูเวจู เวจูเวจู
Yellow fish. I want red fish.
แล้วค่ะ
Yeah. I want blue fish.
ว้าว
Thank you.
ไม่เอา
มาแล้วเอาแว่นใส่มา
ไม่เอาอ่ะ
เลิกแล้วใช่ไหมคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจ้านายไปก่อนก้มลงนั่งลงค่ะลูกมองไม่เห็นนั่งลงนั่งลงมองไม่เห็นนั่งลง
บ๊ายบาย
แล้วสิคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆก่อน บ๊ายบายครับ เจ้านายครับสวัสดีครับ
ทำไมเขา